สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านนะผม ไม่ทีหรอมั้ง วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ พามาอัปเดตหนึ่งเดือนพอดีนะผม โอ้โหดินถือว่าเยอะแล้วนะครับ นี่นี่นี่ ข้างหน้านี่ใช่ใช่ดินเขาหมดเลยนะครับ นี่ นี่นี่เริ่มขนดินมาแล้วนะครับ ตัวขนดินเริ่มเยอะครับผม หนึ่งเดือนนะผม นี่ จากปากรูมาจนถึง ดำๆนี่ประมาณสักสามเมตรนะครับ สามเมตรกว่า ตัวขนดินเริ่มเยอะครับผมรังนี้ รังนี้เป็นรังแรกนะครับ หนึ่งเดือนเต็มพอดีครับผมอืม ต่องานเริ่มเยอะนะครับผม ต่อต่อเพาะเองจะไม่เหมือนกับต่อป่าที่มาเลี้ยงนะครับ จะเห็นว่า เขาจะทำหมวกเข้ามาข้างบนนะครับ อันนี้เป็นปกติของเขานะครับ โอ้ต่องานเยอะครับผมนี่ทิ้งข้างบนนี่ก็มีนะครับ นี่นี่นี่ทิ้งตรงนี้ โอ้โหมาทิ้งไกลครับผมนี่ ดินถือว่าเยอะแล้วนะครับ ต่องานเริ่มเยอะครับ ดินเข้าออกเข้าออกนะครับนี่ ดินถือว่าเยอะพอสมควรแล้วนะครับอันนี้หนึ่งเดือนเต็มนะครับรอมาดูว่าสามสี่เดือนนี้จะขนาดไหนครับผม ไอ้ที่เป็นสีแดงๆนี่ใช่ดินเขาขุดหมดเลยนะครับดินเขาขุดออกมาเองนะครับ ต่อขยันครับผมต่อขยัน ครับผมก็ฝากคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ